เอาครับเดี๋ยวเราให้พี่หมูแนะนำเทคนิคเลยตั้งแต่เตรียมเลยเตรียมว่าจะทำใบจะทำลูกรุ่นเนี้ยเริ่มต้นยังไงครับพี่หมู
ครับ ก่อนอื่นรอบที่แล้วเราสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของแมลงเขาทำลายต้นทั้งหมดทำลายยอดใบ เกี่ยวกับเรื่องเพี้ย เราก็ต้องมาบำรุงเกี่ยวกับเรื่องดิน
ครับ
เราก็จะใช้ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินก่อนนะ
ปรับสภาพดินก่อนเลยเพื่อที่จะให้ดินมันดี
อันนี้ไม่ใช่เรื่องบำรุงเป็นเรื่องว่าต้องแก้ปัญหาไปก่อนปรับสภาพ
ก็คือถ้าดินมันดีปั๊บ เราก็ให้ปุ๋ยอะไรไปปั๊บเนี่ย ต้นองุ่นก็รากสามารถเจริญเติบโตและดูดขึ้นไปได้
ครับ
อันนี้เราแก้ไขเราก็จะมีการใส่ เกี่ยวกับเรื่องของ ฮิวมิกมั่ง
ครับ
ฮิวมิกอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ พวก
ยิปซัม
ยิปซัมแต่ยิปซัมเราก็ใช้โดไลไม้ด้วยในการปรับสภาพดิน
โดโลไมต์ปูนขาวด้วยอ่ะว่างั้น
ช่วงนั้นเราใช้อย่างนี้นะครับ
หลัง จาก
แล้วก็
ดิน
พอ ดินได้ที่ปั๊บ
ครับ
คราวนี้เราก็ต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของ เลี้ยงใบ
ครับ
ครั้งที่แล้วเราไม่สามารถเลี้ยงใบได้เพราะมันเสียหมดละ มันเสียหมด เราเลยจำเป็นต้องตัดกิ่ง พุนกิ่งตัดเลยครับเพราะว่าไม่สามารถบำรุงใบได้ใบคือยอดมันเสียหมดแล้วแมลงทำลาย
ตัดเลยเหรอ
เราก็เลยเรียกว่าพุนกิ่งเลยเนี่ยพุนที่ออกมาเป็นรอบเนี้ยพุนกิ่ง
พุนกิ่ง
พุนกิ่งพอดินมันดีปั๊บเราก็จะให้ปุ๋ย
ครับ
เราใช้ปุ๋ยช่วงในการพุนกิ่งครั้งแรกก่อนพุนกิ่งเนี่ยเราไม่ได้ให้ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับเราให้ปุ๋ยเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ต้องการยอด ก็คือให้ปุ๋ยสูตรเสมอกับ
สูตรเสมอ
สูตร ตัวหน้าสูง
อ่า
ครับ
อ่า
คราวนี้เราพุนกิ่งเสร็จปั๊บเนี่ยพอเราได้ยอดออกมาปั๊บ คราวนี้เราก็ต้องรักษาป้องกันก็คือเราป้องกันเกี่ยวกับเรื่องแมลงปักดูด
ครับ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช
อืม
พุนไป2 อาทิตย์ใบออกมาประมาณ 3-4 ใบ
ครับ
เราก็จะเริ่มให้อาหารพืชละ
อาหารพืช
ผมได้อาหารพืชตัวหนึ่งมา ตัวนี้
เป็น
ขี้โม้หน่อยแล้วกัน
ขี้โม้มันเป็นยังไงพี่ตัวนี้มัน
ตัวนี้ RI9 นะครับเพื่อนม
อ๋อี
น้องๆที่รู้จักแนะนำ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีแบรนด์นี้หรอกเอามาทดลอง ใช้
เป็นรุ่นทดลอง
เริ่มทดลองผมก็ทดลองใช้ดูว่า ต้นองุ่นมันมีผลไหม
ครับ
ก็เลย ใช้ไป สรุปว่าใบมันแข็งแรง
อ๋อ
ใบมันแข็งแรงเร็วกว่าแต่ก่อน
มันเป็นยังไงไอความแข็งแรงที่พี่ว่ามันจะต้องหน้าตายังไงใบ อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยขอวางก่อนนะครับ
วางไอนายก่อนก็ได้ครับ ไอนาย <laughs> เดี๋ยวคนจะไม่รู้ประกาศให้เขาหน่อย
ลักษณะของใบอ่ะถ้ายอดออกมาเนี่ย
อ๋อ
ปกติยอดมันค่อนข้างอ่อนใช่ไหมครับเวลาออกมาปั๊บเนี่ยเวลาให้อาหารพืชเข้าไปปั๊บ
ครับ
กับ ปุ๋ย
อ่าอ่า
มีปุ๋ยด้วย
อ่า
ปุ๋ยตัวหน้าสูง
ครับ
2577ก็ได้
อ่า
2555ก็ได้
ครับ
เพื่อบำรุงใบแล้วก็
ครับ
พอมันได้อาหารพืชปั๊บใบจากเดิมที่มันค่อนข้างอ่อน มันจะปรับสภาพให้มันเหมือนกับว่ามันเหมือนมีพลังงานมันมีความแข็งแรงขึ้น
อืม อ๋อใบมันแข็งแรงขึ้น
ก็บวกด้วยกับที่เราให้ปุ๋ยทางดินเตรียมไว้แล้ว
ครับ
มันดูดเข้าต้นพอมันออกมาปั๊บมันก็แข็งแรง
อืม
ให้ครั้งเดียวไม่เป็นผลครับประมาณ5 วันเราก็จะให้อีกครั้งหนึ่ง ช่วงแรกๆเราให้นิดเดียวครับเราใช้แค่10 ซีซีต่อ20 ลิตร เราใช้ปริมาณน้อยๆเพราะว่า
อืม
องุ่นใบอ่อน
ใบอ่อนอยู่
ห้ามใช้เข้มข้น
อ๋อ
ทุกอย่างด้วยยาด้วยอะไรก็ด้วยใช้เข้มข้นมันจะเป็นลูกใบทำร้ายใบ
ครับ
เราต้องทำให้ใบมันเพสลาดและแข็งแรงก่อนถึงจะให้เข้มข้น
อืม
พอใบมันเริ่มแข็งแรงปั๊บเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยเสริม อาหารพืชก็ตัวหนึ่งแต่เราจะมี TurboPlant ที่มันเป็น โมเลกุลลักษณะเป็นนาโนเราพ่นเข้าไปแล้วสามารถหนึ่ง
ครับ
ทำให้ใบสามารถดูดซึม ธาตุอาหารได้ดีขึ้น
อ๋อ
ใบแข็งแรงขึ้นอันนี้หลังจากที่เราพ่นไปเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงลูกองุ่นก่อนนะฮะเรามาดูที่ใบก่อน
อ่า ตอนนั้นยังไม่มีลูกว่างั้น
ลูกมันจะเริ่มมาดอกแล้วล่ะ
มันเริ่มมาดอก
เราพ่นเข้าไปปั๊บใบมันจะเริ่มแข็งแรง
เป็นไงครับ ไอตัว TurboPlant นี่นะ
ใบจะเริ่มหนา
ครับ
สีจะเข้ม เส้นใบชัด
อืม ครับ
หลังใบก็ดูได้เส้นใบเข้มเส้นใบชัด
โอ้โหมันดูมีเส้นหนาๆขึ้นมานะ
อย่างนี้ครับชัด
เส้นใบอ่ะ
พอใบมันแข็งแรงหนาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ครับ
เชื้อรา
มีไหม
ผมไม่เคยใช้ยาเชื้อราเลยตอนนี้
เหรอ
ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ฝนมาหรือต่างๆเนี่ยตอนแรกคิดว่าอากาศร้อนไม่ต้องใช้แต่ตอนนี้ฝนตกมาช่วงพายุเข้าเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ใช้
เออเออเออ
เพราะตรวจแปลงตลอดครับไม่เป็นรา ไม่มีเชื้อรา
ไม่แล้วปกติอะฤดูก่อนมันต้องใช้ไหม
ใบก็ไม่มี ต้องใช้ครับ ฝนมาปั๊บแดดออกหลังฝนตกแดดออกปั๊บเห็ดมีการเห็ดงอกเมื่อไหร่เนี่ย
เห็ดมาเห็ดสดมาอีกแล้ว
เชื้อราจะต้องเริ่มเกิดละ เชื้อราจะเริ่มเกิด
แสดงว่าสิ่งที่พี่ได้มาใหม่ในฤดูนี้ก็คือตัว RI9
RI9 ตัวหนึ่งเทอร์โบแพน
กับ โทแพน
สองตัวนี้
หลัง สองตัวนี้ความแตกต่างที่ ฤดูนี้เป็นไง
ความแตกต่างคือ การทำใบง่ายขึ้น
อ๋อที่ว่าแข็งแรงอะไรนะ
การทำใบให้แข็งแรงหนา แล้วก็สามารถสะสมอาหารในรอบถัดไปได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าองุ่นเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าต้องทำใบให้ได้ถ้าทำใบไม่ได้
อืม ครับ
ใบไม่หนาใบไม่เข้ม
อืมเราก็ต้อง
ให้ปุ๋ยไปยังไงมันก็สะสมอาหารได้ไม่ดี
อืม
คราวนี้การันตีเลยใบแบบลักษณะแบบนี้
ครับ
รอบต่อไปเต็มสวน องุ่นเต็มสวน
เหรอมันเป็นเพราะอะไรพี่
เพราะมันสามารถปรุงอาหารใบไปเก็บสะสมอาหารได้ที่ตาองุ่นได้
อ๋อหมายถึงว่า
ทีนี้เราตัดองุ่นไปปั๊บ
ครับ
ใบพวกนี้ทำงาน ไม่ต้องเลี้ยงองุ่นละ
ต่อเนื่อง
มันก็จะ สะสมที่ตาดอก
อ๋อนี่พี่หมูพูดหมายถึงว่าข้ามรุ่นนี้ไปเลยว่าเนี่ย ถ้ารุ่นนี้เก็บขายแล้วใบแบบนี้มันจะเก็บอาหารเข้าไปที่
มันจะสะสมอาหารต่อได้เลย
โอ
หลังจากตัดองุ่นไปประมาณ21ถึงเดือนหนึ่งก็สามารถทำให้ออกดอกรุ่นถัดไปได้เลย
้ ครับ อ๋อเราไม่ต้องไปเรื่องสะสมใบใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
เหรอ
ใช่อันนี้เรื่องจริงองุ่นทำไมปีหนึ่งทำได้2 รอบ
อ๋อ
มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
มันอยู่ที่ว่าเราทำสะสมอาหารได้ดีไหม
มันอยู่ที่เราเลี้ยง ใบ
ครับ
บำรุงลูกเลี้ยงใบ แล้วจำนวนใบให้เพียงพอแล้วก็
อืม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 
หยุดยอดให้ได้นี่ยอดหยุดแล้วนะครับ
หยุดแล้ว
ยอดนี้เรียกว่ายอดหยุดแล้ว
อ๋ออ๋อ
ใบพวกนี้ต้องเลี้ยงให้ดีไม่ให้แมลงทำลายหรือไม่ให้เชื้อราเข้าเพื่อที่เขาจะให้หาอาหารเข้าไปอยู่เลี้ยงอยู่ในกิ่ง
ครับ อืม
เราตัดองุ่นพวงนี้ปั๊บ
ครับ
อาหารมันยังดูดอยู่
ยังอยู่
เราให้ปุ๋ยสะสมอาหารให้ปุ๋ยตัว
ออกดอกเหรอ
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงเพื่อที่สะสมอาหารมันก็จะสะสมอาหารอย่างนี้เพราะมันไม่เลี้ยงยอดละ
ครับ อ๋อ
มันจะอยู่ในกิ่ง
ในกิ่ง
พอในกิ่งปั๊บเราตัดองุ่น21 วัน ถึงเดือนหนึ่ง
ครับ
เราทรมานเขางดน้ำ เขาให้มันแบบ
อืม
เขาเครียดเต็มที่พอเราพุนปั๊บ
เครียดอ่ะ
มันก็จะได้ผลผลิตต่อ
มันมาอีกเลย
มาอีก
เหรอ
มันเป็น step ของเขาครับ
โอ้โห
หรือว่านับง่ายๆขอบขององุ่นแต่ละรุ่นคือ120ถึง150 วัน
ครับ
องุ่นรุ่นนี้เก็บผลผลิตไปแล้วประมาณหลังจากพุนประมาณ120 วันตีเยอะๆเลย120
ครับ
วัน ก็เหลืออีก30 วันในการเตรียมอาหารเพื่อที่จะเอารอบถัดไปคือขอบของเขารอบหนึ่งจะ150 วัน
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีลูกไม่มีผลผลิตเราก็จะคุมระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ120
ครับ
วันเพื่อที่จะทำให้ได้ พุนเพื่อที่จะเอาผลผลิต
อืมเห็นพี่หมูบอกว่ามันต้องเบรกย่งเบรกยอดอะไรมันมีเทคนิคไหมเรื่องเบรกยอดอะไรพี่หมูอะ
ของผมนะครับของผมเทคนิคไม่ยากเลย
ครับ
ให้ปุ๋ยให้ถูกจังหวะ ถูกช่วง
จังหวะไหนบ้างสามช่า
เช่นถ้าเราต้องการเลี้ยงยอด เลี้ยงกิ่ง ตัวหน้าสูง สุดเสมอก็ได้
อ่า
ไนโตรเจนสูง
อ่า
เมื่อไรต้องการขยายผล
ครับ
ลูก เราจะให้ ตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง เช่นสูตร 15 5 20 หรือ
ครับ
15 5 30 มันจะแพงขึ้นมาหน่อย
อืม อ่า
ทีนี้ไนโตรเจนจะเริ่มลดลงแล้ว
ครับ
แต่ไนโตรเจนจะขาดไม่ได้เพราะว่าพืชมันต้องใช้ไนโตรเจนในการปรับ เปลี่ยนอาหารเป็นแป้งเป็นน้ำตาลอะไรของเขาโดยต้องมีไนโตรเจน
อ๋อยังจำเป็นต้องใช้อยู่
ต้องใช้อยู่แต่ให้ไนโตรเจนมันน้อย
เออ
พอหลังจากนั้นปั๊บ
ครับ
พอผลองุ่นใกล้สุก คราวนี้เราตัดไนโตรเจนเลย เราจะให้
อืม
ปุ๋ย สูตร 0050 ที่มีกำมะถัน
เป็น
0060 จะเป็นคลอไรด์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
เป็นซัลเฟต
ซัลเฟตแต่ถ้าใส่คลอไรด์มันจะไม่มีกำมะถัน
ไม่ได้
มันจะไม่มีความไม่หอมไม่อะไรพวกนี้ขององุ่น
อ๋อ
เราจะใช้ 0050 แต่ไม่ได้ใส่เยอะนะครับเราใส่แค่ช่วงเดียวเท่านั้น
ครับ อืมอืม ครับ
มันก็ทำให้ตัดไนโตรเจนไปเลย
อืม
มันจะเป็น step ค่อยๆเราเลี้ยงมาปั๊บ ยอดออกมาวิ่งออกมาปั๊บ 7-8 ใบปั๊บเราเปลี่ยนปุ๋ยเป็น15
ครับ
5 20ลูกมันก็จะบานเล็กๆหน่อยเล็กๆเล็กๆพอเปลี่ยนปุ๋ยปั๊บคราวนี้เราให้ปุ๋ย ยอดมันก็ค่อยๆชะลอละเพราะว่าไนโตรเจนมันน้อยลง
เพราะ หมายถึงว่าถ้าใบเราพอแล้วเราต้องเปลี่ยนปุ๋ยเพื่อชะลอยอด
คือนับจังหวะเลยครับพอลูกมันเล็กขนาดนี้ลูกเล็กๆปั๊บประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เราเปลี่ยนปุ๋ยเพื่อขยายลูก
อ๋อโอเคโอเค
ขยายลูกลูกเล็กๆขยายลูก
ให้สังเกตลูกเอา
แต่ใบเนี่ยยอดมันยังวิ่งอยู่เพราะไนโตรเจนยังมีค้างอยู่มันจะวิ่งมาเรื่อยๆอยู่วิ่งมาแบบนี้วิ่งมาออกมาแบบนี้
เหรอ แล้วยังไงจะเอามันหยุดไหมหรือว่ายังไงหรือต้องไง
พอเราเปลี่ยนปุ๋ยสักระยะนึงมันใช้ไนโตรเจนไป ลดลงเรื่อยๆ
ครับ
มันลดลงเรื่อยๆทำให้ยอดมันค่อยๆเรียวเล็กลง
อืม
พอเรียวเล็กลงปั๊บเราจะเริ่มพอลูกมันใหญ่ใหญ่ขึ้นเริ่มนิ่มเราก็ต้องเปลี่ยนปุ๋ยเป็น
ครับ
สูตรที่ไนโตรเจนน้อยกว่าน้อยน้อยที่สุด
ครับ
เช่นโดยทั่วไปถ้าหาซื้อง่ายๆก็คือ13 13 21มันจะน้อยลงมาอีก
อืม ครับ
ตัวนี้ยอดมันก็จะวิ่งมันจะไม่วิ่งละมันจะเริ่มเล็กลงเล็กลงมันจะหยุดเองของธรรมชาติ
ครับ
แต่มีข้อแม้ถ้าปลูกองุ่นนอกโรงเรือนแล้วฝนตกใส่
อืม
มันโทษไม่ได้ครับ
โทษไม่ได้ยังไงก็ไหล
ยอดมันเป็นผักบุ้งเลย ไหลเลย
ไนโตรเจนมาเต็ม
ทำไมมันต้องมีการหลังคาคุม
อ๋อนี่เหตุ
เหตุคือเราไม่ต้องการให้ เราต้องการควบคุมจังหวะการรับปุ๋ยแล้วก็
ครับ
การเดินของยอด
อืม
หลังจากพอลูกมันเริ่มใกล้สุกปั๊บเราเปลี่ยนปุ๋ยเป็น0050ครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความหวานปั๊บยอดมันจะไม่วิ่งละ
ครับ
อันนี้มันจะไปก่อนมันวิ่งก่อนละ เมื่อมันวิ่งปั๊บ
อืม
หาอาหารมาเท่าไหร่ มันก็ลงลูกลงกิ่ง
อืม ถ้าทำแบบพี่หมูได้เนี่ยมันสามารถทำ2รุ่นติดได้เลยถูกไหม
ใช่แต่ถ้าคุณหยุดยอดไม่ได้ หาอาหารมาได้ มันก็จะไปลงยอดอ่อนหมด
นั่นไง
มันก็จะวิ่งยอดวิ่งไปเป็นงูเป็นเลื้อยเต็มโรงเลย
มาเป็นตำลึงเลยตอนนี้
คราวนี้คุณบอกว่าคุณ สะสมอาหารสะสมเท่าไหร่ให้ปุ๋ยสะสมอาหารไปตั้งเป็นเดือนๆทำไมตัดแล้วมันไม่มีลูก เพราะว่าอาหารไปเลี้ยงยอดหมดแล้วครับ
ครับโอ้นี่จะเป็นเทคนิคนะ
อันนี้คือเป็นพืชผมว่าพืชทั่วๆไปก็เหมือนกัน เมื่อคุณสะสมอาหารเพื่อที่จะเอาผลผลิตเอาลูกเอาดอก
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เจอฝน ยอดอ่อนออก
ครับ
คุณก็ไม่มีดอก
โอ
มันก็เห้มือนกัน
แต่พี่หมูบอก control ได้เพราะเรามีหลังคา
เอามีหลังคา control ได้
เอา2รุ่นติดได้เลย
แต่ถ้าบางครั้งคนที่ไม่มีหลังคาจำเป็นต้องการให้มันได้ผลผลิตมันก็จะมีสาร maybe คอไลหรือว่าแพ็คโคอย่างเนี้ย
ครับ
พ่น ให้มันหยุดยอดบางคนก็ราดโคนต้นมั่ง
สารคันธาสารแพคโค
นั่นแหละราดโคนต้นมั่ง
แบบนั้น กดดันมันเข้าไป
แล้วก็หรือว่าพ่นให้มันยอดมันอันนั้นมั่ง
อืมอืม
บางคนก็ใช้ NAA เข้มข้น
อืม
พ่นให้ยอดมันเฉาไปเลย
ครับ
มันก็จะทนได้30วัน
เหรอ
แล้วสะสมได้30วันคืออาหารจะไม่วิ่งไปที่ยอด
อืม
แต่การใช้เพคโคราดโคนต้นมันก็จะมีข้อเสียรากจะเป็นปม
นั่นไง
เราต้องใช้แล้วต้องแก้เป็นแต่ของผมไม่ได้ใช้นะครับเคยใช้ช่วงหนึ่งแต่ก็
ครับ
ไม่ มันก็เหมือนการ control ยอดปกติ
ครับ
ถ้ายอดมันไม่ได้วิ่งจ๋าเดินแบบเหมือนผักบุ้งไงเนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขา
อ่า ครับ
เราก็สามารถคุมอาหารเขาได้
อืม อันนี้คือเทคนิคในการดูแลต้นใหญ่ที่จะเอาลูก
ครับ
แล้วก็สามารถเอาได้2รุ่นติดเลย
สองรุ่นติด
อืม
สองรุ่นติดมันก็จะห่างกัน4 5 5 6 เดือนนั่นแหละมันก็ปีละสองรอบ
ปีละ2รอบ ไม่ใช่ปีละรอบ
ไม่ใช่ปีละรอบ
นะเขาเรียกว่าการทำองุ่นปีละ2รอบแล้วกัน
ครับ
แล้วเรามีต้นเล็กต้นอะไรไหมที่ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ปลูกใหม่ประมาณเกือบ2 เดือนละ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ก็คือสร้างให้ต้นไม้มีสภาพที่แข็งแรงใบที่แข็งแรงกิ่งก้านที่แข็งแรง
อืม
แมลงก็จะไม่ค่อยชอบ
อืมแค่นั้นเอง
มีภูมิคุ้มกันให้เขามีตัวฮิวมิกโพแทสเซียมฮิวมิกเพื่อปรับสภาพดินใส่ไปด้วย
โพแทสเซียมฮิวมิกของเราไหมหรือตัวไหน
ใช่นี่แหละเนี่ย
อ๋อตัวที่ส่งมาให้
ครับเนี่ย
อ๋อโพแทสเซียมฮิวมิก
ดินมันเนี่ยเห็นคราบดำๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ
มันเป็นยังไงใช้แล้วมันดินเป็นยังไงพี่
ดินมันนิ่มมันอุ้มน้ำได้ดีปกติถ้าผ่านไปวันหนึ่งเนี่ย ดินตรงนี้ไม่ได้คุมฟาง
ครับ
แห้งทันทีนะครับแดดขนาดนี้ก็มันก็แตกขึ้นมาใหม่เป็นอีกตัด
โอ้แดดแรง เอาเลย
แล้วก็เลี้ยงยอดมาใหม่มันก็ดูเป็นขั้นเป็น step เลยไหมเป็นข้อๆเลยคือเราตัดไปปั๊บ
เออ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 
แตกยอดใหม่แล้วก็เลี้ยงใหม่
เอา
พอแตกยอดใหม่เลี้ยงใหม่ปั๊บคราวนี้ ทำยังไงให้มันแข็งแรง
ครับ
เพี้ยไม่ค่อยชอบมัน มันก็กินนั่นแหละแต่แล้วก็น้อยลง
น้อยลงนะ
เพี้ยไม่ค่อยชอบมันก็คือดูลักษณะใบก่อน
ไปได้สูตรอะไรมามันถึงเพี้ยถึงไม่ค่อยยุ่งแล้วตอนนี้ ทำไมใบมันดูเหมือนใบปลอมอะพี่
ถ้า ใบเป็นอย่างนี้
ใบจริงปะเนี่ย
ใบจริงครับ10 ซีซีถึง20 ซีซีต่อ20 ลิตร
อ๋อเป้หนึ่งใช้ประมาณ10 ซีซีถึง 20อ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นอะมิโนไอ้นาโน
มันเป็นนาโน
พ่นปั๊บมันเข้าไปเลย
โห
สังเกตได้ อันนี้หลังจากที่ใช้เปลี่ยนเป็น TurboPlant
เป็นยอดใหม่เทอร์โบแพน
ยอดใหม่ TurboPlant เนี่ยใช่เลยนี่ทั้งหมดเลย
โอ้ยไอ
มันขึ้นมาใหม่นี่
ใบนี้ไม่สวยจังเนี่ยฝั่งเนี้ย
เป็นอย่างนี้หมดเลย
มันเป็นต้นเดียวเปล่าหรือต้นอื่นก็เป็น
ก็มองไปครับ ส่องไป จะเห็นว่าใบจะดำหมดเลย
โอ้
สนับสนุนโดย RI9 อาหารเสริมพืชสูตรเข้มข้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ